แล้วสังคมในค่ายทหารนะบังอันนี้ขอมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันมันมีสิ่งที่แบบไม่ดีเยอะมาก
อืม อืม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 
แบบเพราะเราอยู่กันแบบจากทุกภาคอย่างเงี้ยมาเจอกันแต่อัลฮัมดุลิลละห์นะบังผมได้เจอเพื่อนที่ดีคนสองคนเลยแหละเราก็ทำงานตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็ดึงให้ต่างศาสนิกเนี่ยได้สนใจอิสลามได้มาลองละหมาดได้มาพูดหลายอย่าง
อ๋อเราชวนเราชวนเพื่อนต่างศาสนิกลองละหมาดด้วยโอ้ทำละ
เราชวนเลยใช่เหมือน สิทธิในการละหมาดห้าเวลาของในค่ายเนี่ยตอนที่ฝึกเนี่ยมันไม่มีเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้นะห้าเวลาขอถ้าวันศุกร์เนี่ยไม่เป็นไรเพราะมันจริงๆมัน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 ไม่ได้จริงๆเราก็
อืม อืมเราไปไฟท์จากผู้คุมมา
เราก็ไปไฟท์เลยจนได้มาว่าทำเวลาเขาเรียกเขียนโครงการทำห้องละหมาดในในกองร้อย
จากที่ไม่มี
จากที่ไม่มี
อินก็ไปทำเรื่องขอ
ใช่เป็นเรื่องขอให้
ก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมด้วยกันมา
ใช่
มามาได้ใช้ด้วย
ก็มาช่วย เหมือนเขาเรียกว่าไป train ตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งในค่ายทหารแต่พอจบมาปุ๊บเนี่ยก็แอบเคว้งว่าจะทำอะไรต่อเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืมอืม
เหมือน ในใจก็คือแบบกลับมาทำ influ ต่อแล้วก็
หรือจะทำอะไร
อ่าหรือจะทำอะไรต่อแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะได้ขัดเกลาตัวเองแล้วจนได้รู้ว่าเนี่ยก็คงทำงาน
ดี
influ ไปต่อนี่แหละแต่ว่ารอบคอบมากขึ้นมีมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะเป็นนักธุรกิจอันนี้คือแบบอันนี้คือสิ่งที่แบบ
ครับ โอ้ อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
อ่า อินชาอัลลอฮ์ครับ